สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
หลังฝ่ามรสุมชีวิตข่าวหย่าสามีก็ถือเป็นการออกทริปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจที่ต่างประเทศของหนิงปณิตาเลยก็ว่าได้ เพราะล่าสุดเจ้าตัวมีการเช็คอินที่เมืองปารีสฝรั่งเศส เพื่อมาฉลองวันเกิดให้กับเพื่อนรักอย่างแหวนแหวนปวริศา ซึ่งงานนี้ยังมีเพื่อนๆซุปตาร่วมออกทริปกันเพียบ ไม่ว่าจะเป็นอั้มพัชราภา วุ้นเส้นวิริธิภา น้องฉัตรฉัตรชัย รวมถึงเพื่อนสนิทนอกวงการอีกมากมาย นอกจากจะพาชมบรรยากาศสวยๆในกรุงปารีสแล้ว หญิงปณิตาก็ยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักตอนอยู่กับพ้องเพื่อนมาฝากผ่านทาง Instagram ด้วย โดยเฉพาะตอนเจอเพื่อนรักอย่างอั้มพัชราภา ทั้งคู่ก็มีการโผกอดกันอย่างอบอุ่น ทั้งมีการจุ๊บแก้มให้กำลังใจหนิงด้วย เหมือนแค่มองตาก็รู้ใจไม่ต้องพูดเยอะ ขณะที่เพื่อนๆต่างก็ดูแล support หนิงเต็มที่ ปารีสไม่เหงาอีกต่อไป